ใครๆเขาก็ว่าอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อ ก็เพราะว่าลูกจะได้เป็นเครื่องบินไง ได้เป็นกังหันน้ำ เป็นรถไฟเหาะ เป็นอาโนชวาสเนเกอร์ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ได้เป็นปลาบุญจิ้นด้วย อืม ดีๆกันทั้งนั้น โอ้โหพ่อ เละครับ ใครๆเขาก็ว่าอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อครับ เพราะว่ามันจะเละขนาดนี้ แต่เราว่าดี นี่แหละครับ รักในแบบของพ่อที่มีต่อลูก มันคือช่วงความสุขที่หากับใครไม่ได้อีกแล้ว นอกจากคุณพ่อของทุกคนแหละครับ ได้เปื้อน ได้เละตุ้มเป๊ะ ได้อาบน้ำกับพ่อ ได้ทาโลชั่น มีความสุข สบาย dnee สนับสนุนการปล่อยลูกไว้กับพ่ออย่างเป็นทางการ